เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับเซิร์ฟมาตรฐานเลยครับก็เห็นหลายคนนะขอจะให้ผมเล่นเซิร์ฟนี้ครับมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ จัดสักเซิร์ฟหนึ่งครับนานเลยครับเนี่ยที่เราไม่ได้ลงเซิร์ฟมาตรฐานนะ อันนี้ผมก็มาเล่นสดๆเลยครับก็ของยังไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มต้นกันพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ผมก็ขอให้มีบ้านก่อนนะครับบ้านแคมป์ยังไม่มีเลยเนี่ย ฟาร์มไปเลย เดี๋ยวผมก็จะสร้างบ้านแคมป์แถวๆนี้แล้วกันครับเราก็ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกลนะแถวนี้มันก็เป็นแถวเมืองด้วยครับ harbor นะ มันก็สะดวกกับการที่เราจะฟาร์มอยู่ แล้วก็ฟาร์ม bot ไปเลย เอ้า มันทุบไม่ได้อะกับขวานเนี่ย หรือว่ามัน bug วะ เราก็รอได้แท่งไม้ครับแล้วก็มาทุบกัน ได้มาแล้ว โอ้ มันน่าจะบั๊กครับทุกคนดูดิ มันบอกว่าเข้าใกล้เป้าหมายอะไรกันเนี่ย แล้วก็ฟาร์มไปครับแถวนี้แร่มันเยอะอยู่ ตอนนี้ผมก็ได้ปืนลูกโม่มาเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ไปทำ quest มามันได้ปืนลูกโม่มาครับทุกคน ข้างหน้านี้มันก็มีคนฟาร์มอยู่ครับ แต่เราก็ไปไล่ทุบเลย อันนี้ผมก็มาโซโล่ครับซึ่งเพื่อนของเราก็ ไม่รู้ว่ามีใคร on บ้างครับเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ถ้ามีคนเดี๋ยวเราก็ค่อยชวนมาเล่นครับ ไปเลยตัวนึงครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้เราหรือเปล่า ในบ้านผมก็ขาดอะไรครับเพราะว่า ผมก็จะอัปเกรดโต๊ะนะ มาลองกันหน่อยไอ้หนุ่ม แลกไปครับ นี่คนละที เฮ้ยมันเรียกเพื่อนมันมาว่ะนี่ เรียกเพื่อนมาเหรอ นี่ครับมีปืนเราก็ยิงไปเลยนะ ล้มไปดิ แล้วก็ฟาร์มอะไหล่ไปครับตอนนี้ผม ขอให้ประมาณโต๊ะ2ก็พอครับเพราะว่าเราจะทำเป็นปืนกลมือ แล้วผมก็ยังหนึ่งอยู่เลยครับก็ฟาร์มถังไปเรื่อยๆนี่ได้สปริงมาด้วย ได้อยู่ครับ สปริงเซิร์ฟต้นเกมมันก็หายากอยู่ ป่านนี้ผมก็ขอเอาสปริงไปเก็บที่บ้านดีกว่าเพราะว่ามันเป็นของดีอยู่ครับ เพิ่งจะเจอนั่นเนี่ยสปริงเนี่ย มันก็ไม่ค่อย drop เลย แถวนี้คนมันวิ่งเยอะอยู่ครับ เมื่อกี้มันก็มีคนที่แบบว่ามีปืนกลมือด้วยนะ ผมก็ต้องรีบฟาร์มครับ แล้วก็ craft ปืนแล้วก็เอามายิงกันนะ แล้วก็จะได้สู้ วันนี้ผมก็มาเพื่อสู้เลยครับ จะมาไล่คนแถวๆนี้ให้หมดเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแคมป์เรียบร้อย มันก็เรียกบ้านแคมป์ไม่ได้ดิ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีบ้านเลยนะ เพิ่งมีหลังนี้เนี่ย มันก็เป็นบ้านหลักเรานั่นเองครับ ได้ป้ายมาด้วยครับ ไม่รู้ว่า ตอนนี้มันยังเขียนได้ไปอยู่เปล่า โอ้โห ยังไม่ได้ครับทุกคน ไม่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยเกมมันเป็นอะไรนะ มันบั๊กหลายอย่างมากเลย แล้วก็มีเนื้อครับ ก็เผาเนื้อไปเลย เดี๋ยวผมก็ต้องขอไปฟาร์มพวกถังก่อนนะ เพราะว่าผมจะให้ถึงประมาณเลเวล3เลเวล4นะ เราจะได้ปืนกลมือแล้วก็จะได้ไปยิงคนให้ทุกคนได้ดูครับ เราก็จะได้เกิดไวนั่นเอง นี่อัปเกรดประตูไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ปืนกลมือมาเรียบร้อยเลยครับ ก็เหมือนกับมีคนยิงอยู่ข้างหน้าเรานะ เป็นปืนกลมือด้วย ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันแอบตรงไหน น่าจะแถวๆนี้แหละครับ ดูดิ นี่ มันแอบเราว่ะ ตอนนี้ผมก็ขอขู่กับปืนลูกโม่ก่อนครับ ตอนนี้มันก็ไม่น่ารู้ครับว่าผมมีกลมือนะ เฮ้ย มันวิ่งหนี โอ้ สองคนด้วย ใช่พวกมันเปล่าวะนั่น ตามไปครับ เฮ้ย มันโดน เอ้า มันล้มว่ะ โอ้ ไม่น่าใช่เพื่อนครับ นี่ ตัวนี้ดูดของ แล้วก็ยิงเคาะไปเลยครับทุกคน โดน อุ้ย ทำไมมันถึกจังวะ ไม่ตายเหรอ แล้วก็ไล่ไปครับ น่าจะตายแล้วนะ นี่ จะวิ่งไปไหน เก็บของแล้ววิ่งเลย โอ้ มันไม่มีเกาะด้วยนะ ทำไมผมยิงเมื่อกี้เหมือนกับถึกมากเลยครับ ได้ปืนลูกโม่แล้วก็เป็นกลมือมาครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลย มาเอาแค่นี้พอครับว่าแถวนี้เนี่ยเราจะโดของนานๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราตายครับทุกคนดูดิ บ้านเพียบเลยแถวนี้เนี่ยอยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาพวกที่มันฟาร์มรวยๆครับ เพราะว่าถ้าผมได้ระเบิดวันนี้เนี่ยผมก็ จะ raid ให้ดูเลยครับมันก็จะได้มันขึ้นนะไป raid บ้านเนี่ย เหมือนกับมีคนแวบๆตัวเดิมปะเนี่ย น่าจะเป็นตัวเปล่าครับทุกคนก็ ยิงไปก่อน นี่ โอเคไม่มีของครับเดี๋ยวเราก็ ขอเอาปืนกลมือไปกลับไปเก็บที่บ้านก่อนเราก็ไม่ต้องไปคราฟเลยไงได้ปืนมาเพิ่ม ของฟรี มาครับทุกคนในนี้ผมก็ได้ชุดเต็มมาเลยครับก็เป็นชุดกระดูกนั่นเองนะ แล้วก็มันมีคนบวกอยู่แถวๆบ้านด้วยครับ เมื่อกี้ผมก็เอาปืนลูกโม่นี่แหละไปบวกแล้วก็แตกไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นี้ผมก็จะไปแก้มือ มันยิงอยู่แถวๆบ้านเราเลยครับ นี่ แล้วก็ใส่ชุดกระดูกไปเลยเลือดก็ไม่เต็มด้วย มันยังยิงกันอยู่ครับทุกคน โอ้ บวกกันยับ ไปครับที่ผมก็จะไปหล่อยแล้วกันครับว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าจะรวยครับว่าเมื่อกี้มันหลายคนมากเลยครับแถวนี้เนี่ย ปืนน่าจะอยู่ในตัวมันนะครับ นี่ ล้ม ใช่ตัวนี้เปล่าวะที่รวยปืนเนี่ย โอ้ ดูครับบอกเลยครับว่าคุ้มเลย โอ้ แจ่มเลยครับทุกคน แล้วผมก็ อีกตัวนี้มันจะมาเปล่าเฮ้ย หลังเข้าอีกตัวครับ เนียนเหรอ นี่เอาไปก่อนเม็ดหนึ่ง ปืนกึ่งครับทุกคนเป็นพกกึ่งนะ ถ้าเป็นปืนกลมือนี่ผมตายเลยเมื่อกี้นะว่ามันเข้าหลังมาไง รอบนี้ก็ยืนโดของแบบเพลินๆ ผมก็ขอกลับบ้านไว้ก่อนนะครับได้ปืนกลมือมาหลายกระบอกเลย บอกเลยครับว่าอิ่มอยู่ นี่ ยิงขู่ไปครับผมว่ามันจะตามมา ปะโอ้ได้มาเพิ่ม3กระบอกเลย แล้วก็เป็นปืนลูกโม่ด้วยครับ ตอนนี้มีคนยิงกันอีกแล้วว่ะทุกคนทำไมคนมันเยอะจังวะ นี่ โดนไหมครับ โอ้ลดไป 42น่าจะเป็นตัวเปล่าครับว่า damage มันขึ้นเยอะนะถ้ามีเกาะมันก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเฮ้ย สองคนมาครับชุดกระดูกด้วย บอกเลยครับว่าจังหวะนี้แจ่มเลยมา อุ้ยเอ้า มันยิงได้ไงวะ โอ้โห ของจริงว่ะทุกคนเมื่อกี้ผมหลบได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปลองอีกรอบหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะเหมือนกับแปลกๆเลยว่ะหรือว่าผมแหลกว่ะ ต้องลองนะครับผมก็ เอาปืนลูกโม่ไปก็พอนะ แปลกๆว่ะเมื่อกี้ผมยิงปุ๊บผมแอบเลยนะ เฮ้ยโหดเกินนะพี่บ่าว แล้วก็ไปกันเลยครับ นี่ยิงขู่ป่ะ หรือว่าเมื่อกี้ผมแหลกกว่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ไม่รู้ว่ามันจะมาเปล่า นี่ผมก็ล่อก่อนนะครับ จะดูว่ามันจะคมเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้นี่ผมโดนชุดเดียวตายเลยนะปึ๊บทีเดียวนี่ร่วงเลย อึ้งนะเนี่ยนานๆทีจะเจอแบบนี้เนี่ย แล้วก็ล่อไปครับ เฮ้ยมีคนฟาร์ม เอ้ามาทุบทำไมวะเพื่อน โอ้โหคุณกำลังล่อโจรอยู่ ไปไป เฮ้ยมันตามมาว่ะคนที่ยิงผมเมื่อกี้เนี่ย เอ้า ยิงมาเลยครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ะอันนี้มันยิงแบบเคาะทีละนัดนะ เราก็ต้องลองเทสดูก่อนครับทุกคน มาเลยครับทุกคนอันนี้คือบอกเลยครับว่าแน่นอนครับมันคือลูก GM นะครับผมเดี๋ยวเราก็ ลองไปดูครับเมื่อกี้นี่ผมอึ้งเลย โอ้โหเจอมันอีกแล้ว ผมก็เอะใจแต่แรกเลยครับเจอแบบนี้เนี่ย มาที่ผมก็จะลองเทสให้ทุกคนได้ดู นี่ ยังอยู่ครับ เห็นปะ ผมว่าไม่ใช่เลยว่ะลูก GM แน่นอนครับทุกคน โอ้โห เห็นแต่แบบว่าคนอื่นพูดกันครับว่าเดี๋ยวนี้มันมีโปรนะผมก็ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับว่าโปรระบาดนะ นี่อันนี้ของจริงเลย เข้ามาในเซิร์ฟมาตรฐานนะครับก็โดนเลย ของจริงว่ะ มาครับมันก็ยังอยู่แถวบ้านนะพี่ผมก็ ไหนๆมันก็มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกับมันเลยแล้วกัน นี่แถวบ้านเลย โอ้โห เป็นพวกจีนนะครับว่าเพื่อนมันอีกคนเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นชื่อจีนนะ จีนนี่สุดจริงเลยครับ นี่ยังอยู่ยังอยู่ ปั๊บโดน อยู่โดนอยู่ยิงโปร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นได้ไงวะ โอ้โห โหดเกินนะเนี่ย ดูครับ จะดูว่ามันจะยิงผมเปล่าแต่นี้มันยังไม่เห็นตัวนะ มาหน่อยโอ้โหเพื่อนผมล้ม เพื่อนก็น่าจะเป็นตัวเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ย ยิงได้ไง ยิงได้ไงยังไม่เห็นตัวเลยโหดเกินนะพี่บ่าว โอ้โห ของจริงว่ะ ตอนนี้ผมมีระเบิดอยู่ครับที่เราก็ ไปโยนเล่นดีกว่า มันมาเล่นแถวบ้านเราเลยว่ะนี่ โอ้โหโดน มันยิงชุดเดียวเลยครับผมนี่ล้มเลยอ่ะโอ้โหโคตรเกิน นานๆทีครับจะเจอแบบนี้เนี่ย มาที่เราก็จัดให้สักดอกหนึ่งครับนี่ ครับเล็งอัตโนมัติมันต้องเจอแบบนี้ ไม่รู้ว่า GM เกมเนี่ยมันจะแบนลูกตัวเองหรือเปล่าลูก GM เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะแบนเปล่า ป่ะ ตอนนี้มันก็ยังบวกอยู่แถวบ้านเลยครับนี่เห็นปะ มันหลุดเหรอ โอ้ยนึกว่าหลุด ยิงไปครับ ใช่มันเปล่าวะเมื่อกี้มันยังอยู่แถวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ซ้ายมือครับอันนี้น่าจะเป็นเพื่อนมัน โอ้เพื่อนมันจริงด้วยเห็นว่าชื่อจีนเลย โอ้ไม่มีไม้ด้วย บันไลแล้วทีนี้ อย่ายิงมานะเว้ยเขาวิ่งก่อน อุ้ยโอ้โห ลุกต่อหน้าแบบนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาแล้วครับเดี๋ยวผมก็ รอมันมาใกล้ๆแล้วกันครับแล้วก็ค่อยไปรูดปืนมัน มา โอ้โห ตายว่ะผมยิงไม่โดนเลยอ่ะ โดนหัวไปเม็ดหนึ่งเอง ไม่ไหวเลยว่ะทุกคน ดูดิ มันยังอยู่แถวบ้านเลยนะผมไปฟาร์มไม่ได้เลยเนี่ย ตอนนี้เราก็เอ้ยโอ้โหมันเห็นว่ะ มันเห็นว่ะ อันนี้ผมก็เอาเป็นปืนลูกซองแล้วกันนะครับ รอมันมาใกล้ๆแล้วก็ กดยิงตัวมันเลยนะลูกซองมันก็แรงอยู่มาดิ โอ้โห สู้ไม่ได้เลยผมนี่ยอมเลยครับ ลูก GM ของจริง ลองไปชมสักหน่อยมา นั่นไง จบครับทุกคน ไปกลับบ้านไปก็จะฟาร์ม โอ้โหโคตรจริง เฮ้ยทุกคนครับตอนนี้มันมาบุกบ้านว่ะชิบหายแล้ว เรียบร้อยครับ เฮ้ยมันเจาะเพดาน ไม้ เอาไม้ทันเปล่า มาปิดเลยครับ ปื้อเอาดิ เอาดิเอาดิ โอ้โห โปรเรตบ้าเลยครับ เอาเรื่องว่ะพวกนี้เนี่ย แล้วก็ นี่อุดไปดิเป็นไงล่ะเรตบ้านใคร อุดตันนะครับทุกคน เกือบเลยไง โอ้โห ผมว่ามันน่าจะแค้นเราจัดว่าผมไปยิงหลายรอบเลยนะยิงกับพวกมันนี่แหละ บ้านมันก็อยู่ใกล้ๆนี้เองครับ แล้วก็ รออยู่ในบ้านแล้วกันครับจะไปสู้ก็ไม่ได้นะออกไปปุ๊บนี่ผมตายแน่นอนอ่ะ นี่ระเบิดเหลือ ไปโยนเล่นดีกว่าเผื่อว่าโดนมัน เอาน้อยหน่าไปกิน ไม่โดน โอ้โหปืนก็ไม่เหลือเลยครับเพราะว่าเราไปบวกกับพวกมันมาไงตอนนี้มันก็น่าจะรวยครับปืนก็ น่าจะเต็มกล่องนะในบ้านมันน่ะ ว่าผมออกบ้านทีไรนี่มันก็ยิงจากระยะประมาณ หลายร้อยเมตรเลยครับผมไม่เห็นตัวมันแต่ว่าผมตายเลยนะ โหดเกิน มันกลับบ้านแล้วเหรอ เหมือนเสียงมันกลับบ้านไปเลยครับ แล้วก็ขออยู่บ้านแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะกันบ้านไม่ทันนะ เฮ้ยเสียงมาอีกแล้ว นึกว่าจะไปเลยครับ ฝั่งนี้เหรอ รออัพเลยครับ ปั๊บ เอาดิเอาดิจะยิงอะไรเหรอ นี่ครับมันเรดเมื่อกี้ตอนที่มันมันแปะต่ออ่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฉันรู้เข้าบ้านเลยหรือ โหดเกินไปเปล่า ผมก็ขอเอาเหล็กเลยละกัน เฮ้ยโหดเกินอ่ะ รออัพไปครับ โอ้โห โปรอย่างเดียวไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ตามมาเรดบ้านเลยนะ แล้วก็รออัพบ้านแล้วกันครับทุกคน ตอนนี้ก็ยังเหลือพวกที่เป็นหินอยู่นะก็ ไปค่อยอัพครับรอดูก่อนว่ามันจะเจาะตรงไหน มันแปะระเบิดไปปุ๊บเนี่ยผมก็จะรีบอัพเลยนะมันก็ระเบิดมันจะได้ฟรีไง รอไปเนียนๆเฮ้ย บิวกินของเลยว่ะ โอ้โหไม่ทันแล้วเหรอ นี่ครับบ้านเราก็ต้องซ่อมนะ เมื่อกี้ผมก็ดึงเหล็กออกจากในตู้นะว่าจะมาอัพบ้านไง ต่อไปครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรทต่อหรือเปล่า รอไป ดีนะที่เมื่อกี้เนี่ยผมอัพทันนะเพดานนะ โอ้โหเกือบเลยไงมันเกือบจะได้บ้านเราละ ตอนนี้ก็มีเสียงเท้าเสียงเดียวครับผมว่า มันน่าจะกลับบ้านแล้วว่ะไปเอาระเบิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มาครับตอนนี้ผมก็รอในบ้านก็อยู่พักหนึ่งเลยครับซึ่งมันก็เงียบดีเลยครับ ผมว่าพวกมันก็น่าจะท้อเลยว่ะ เพราะว่าคนกันบ้านดีไงนี่ มีการแปะบันไดด้วย โอ้ตรงนี้ก็มี รวยจริง ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับบ้านเรานะ ทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ลองมาดูบ้านมันด้วยครับเห็นปะ ข้างหน้านั้นเลยครับที่อยู่ริมน้ำอ่ะ บ้านมันเลย โอ้โหก็ไม่ใหญ่มากครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีระเบิดไงก็ดูไปครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้มาเล่นเซิร์ฟมาตรฐานตามคำขอทุกคนเลยครับนี่ก็มีหลายคนที่แบบว่าจะให้ผมเล่นเซิร์ฟมาตรฐานไงที่ไหนได้ครับเจอของดีเลยเนี่ย โอ้โหก็ประมาณนี้แล้วกันครับเราก็มาเล่นเซิร์ฟมาตรฐานให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบายครับผม